ถ้าธรรมที่เราประกอบขึ้นจะดำเนินการ อย่างไรต่อไป ตามที่กล่าวมาแล้ว ถ้าธรรมที่เราประกอบขึ้นแล้วนั้นจะดำเนินการต่อไปอย่างไร เป็นปัญหาใหญ่มากจะเก็บรักษาอย่างไร เพราะเหตุว่าการรบของเรายังไม่ชนะเด็ดขาด มารที่อยู่เหนือรู้เหนือญาณทัศนะของเราขึ้นไปนั้น ยังมีอยู่แต่เราไม่เห็นเท่านั้น ส่วนที่อยู่เหนือญาณของเราขึ้นไป เขามาดับได้ ขอฝากท่านพิจารณาด้วย ความเห็นของผมเห็นว่า ควรนำฝากนิพพานไว้ก่อนถึงแม้จะเป็นภาระหนักแก่พระนิพพานที่จะต้องดูแลก็ตาม เพราะเป็นธาตุธรรมเกิดใหม่ เหตุดับอธิษฐานถอนปฏิหารตัวการสำคัญ ทำภาคมารเขาเก่งอีกเรื่องหนึ่งคือ ธาตุธรรมของเขาที่ทำภาคบนดับเขาไปแล้ว เขาสามารถทำให้พวกของเขาที่ถูกดับกลับฟื้นขึ้นมาได้ แต่ก่อนผมไม่รู้เรื่อง ทำวิชาก็ทำไปอย่างนั้น แต่ไปพบมารพวกหนึ่ง เราเคยทำวิชาดับไปแล้ว จำลักษณะได้ เหตุไฉนกลับมาลบกับผมอีก เรื่องนี้ยังไม่แจ้งในคราวนั้น ต่อเมื่อลบเรื่อยไป จึงทราบว่าเหตุดับอธิษฐาน เหตุถอนปฏิหาร มาทำให้พรรคพวกของเขาฟื้นขึ้นได้ ดังนั้น การลบจะต้องเพ่งเป้าหมายนี้ด้วย ทุกครั้งที่ลบต้องคำนวณเอาเหตุนี้ไปจัดการด้วย วิธีคำนวณก็ดำเนินการตามที่กล่าวมาแล้ว คิดถึงงานปราบที่เคยทำมาแล้วในอดีต คงจะลืมเรื่องนี้ไป แปลกใจว่าทำไมเรายิ่งปราบมารมันยิ่งมาก กว่าจะทราบเรื่องเกือบสายเกินแก้ เหตุรองธาตุรองธรรม ถอนถอยธาตุถอนถอยธรรมการรบของเรามักจะลืมเหตุเหล่านี้ ส่วนใหญ่เพ่งเป้าข้างหน้า เหตุรองธาตุเป็นต้น เหตุถอนถอยเป็นต้น เขานำเรื่องไปรายงานต้นวิชาของเขาตลอดเวลา เขารู้ภูมิธรรมของเราหมด ว่าเราเป็นวิชาแค่ไหน ถนัดเชิงไหน ต้นวิชา เขาก็เปลี่ยนเชิงลบ โดยยักย้ายธาตุธรรมไม่ถูกดับ เราคำนวณไปเท่าไหร่ ไม่พบอะไร หลงตัวเองว่าหมดมารแล้ว ความจริงยังไม่หมด เขาหลบไปอยู่ในเหตุยักย้ายธาตุเป็นต้น เราต้องใช้เวลาค้นคว้ากันนาน กว่าเราจะทราบว่าเขาหนีไปอยู่ในเหตุเหล่านั้น เหตุใหญ่ เหตุหาย เหตุลับ เหตุใหญ่ ยืดยน อายนะวิทยุ คือเหตุสื่อสาร และเหตุลับ เหตุหายเป็นเรื่องสำคัญ ที่เรามักคำนวณกันเพียงผิวเผิน คำนวณไปไม่สุดเหตุจริงๆ มารอาศัยเป็นที่หลบซ่อนได้ และถ้าเรากวาดล้างได้จริง เขาก็ไปสร้างเหตุใหม่อีก คือเหตุหลบ เหตุหนี และถ้าเราจับได้ไล่ทัน ในเหตุหลบ เหตุหนี เขาจะไปสร้างเหตุใหม่อีก ยังไม่ทราบว่าเป็นเหตุอะไร ต้องคอยกันต่อไป ข้อที่เราควรคำนึงก็คือ ไม่ว่าจะเป็นอะไร ถ้าเราเรียกชื่อไม่ถูก วิชาของเราจะไม่ทำงาน ให้คือไม่ไปดับเขา เพียงแต่ข้ามไปข้ามมา เป็นความรู้ใหม่ ต้องคอยดูพฤติการเป็นวันๆไป อุปสรรคสำคัญในการคำนวณ เราเคยยึดถือความรู้ในการคำนวณว่าต้องคำนวณให้สุดและให้เลยปกครองเข้าไว้ แต่การคำนวณไม่ง่ายอย่างที่เราคิด เพราะมันเขาจะขัดขวางการคำนวณของเราอย่างแข็งขัน ทำให้การคำนวณของเราไม่เดินหน้า นั่นคือมารเขานำเอาเหตุอื่นมาสกัดกั้นการคำนวณของเรา เหตุที่เขาใช้ก็คือ เหตุสกัดธาตุ เหตุสกัดธรรม เหตุวกวน เหตุวนเวียน ทำให้เราคำนวณไม่สุดจริง และที่คำนวณให้เลยนั้นไม่เลยจริง การคำนวณที่เราทำไปนั้น ไปได้แค่ไหนบอกไม่ได้ วันนี้มารเขาทำอย่างนี้ วันหน้าเขาเปลี่ยนเหตุขัดขวางใหม่ จะวางกฎเกณฑ์อะไรไม่ได้ทั้งนั้น ต้องพิจารณาเป็นวันๆไป มารเขาก็เดาวิชาของเรา และเราก็เดาวิชาของเขา ต่างคนต่างเดา ใครเดาถูกย่อมเป็นฝ่ายได้เปรียบ เขาก็จะดับเรา เราก็จะดับเขา สาดน้ำเข้าหากัน เหมือนสงครามในโลกอย่างไรอย่างนั้น ดังนั้นระหว่างการเดินวิชาต้องสังเกตให้ดี รบไปคำนวณไป เปลี่ยนความรู้เรื่อยไป วิชานี้ไม่ได้ผล ให้เปลี่ยนใหม่ทันควันเดี๋ยวนี้ ถึงขั้นตะลุมบอล ทุกวิชาต้องนึกได้หมด ต้องเรียนมาทั้งหมด ถึงเวลาใช้ต้องทำได้ บัดนี้ความรู้ทั้งหลายทั้งปวง นำออกมาใช้หมดแล้ว หมดตำราแล้ว หลวงพ่อสอนไว้เท่าไหร่นำมาใช้หมดแล้ว มารมันดักเชิงวิชาของเราได้หมดแล้ว จะเอาวิชาที่ไหนไปสู้เขาต่อไป ขอท่านอย่าได้ตกใจ เมื่อรบชนะคราวหนึ่ง เราจะได้ความรู้ใหม่ เราก็ใช้ความรู้ใหม่นั้นรบต่อไป นี่คือข้อเท็จจริงที่ผมประสบอยู่ ความรู้ที่ใช้รบทุกวันนี้เกินตำราไปนานแล้ว แต่หลักวิชาของหลวงพ่อยังใช้การได้ดี ขอได้โปรดอ่านตำราของหลวงพ่อให้ดี หลักเกณฑ์เหล่านั้นยังใช้การได้ดี อย่างกรณีที่มารเอาเหตุสกัดธาตุสกัดธรรม มาขวางรู้ขวางญาณทัศนะ แถมยังเอาเหตุวกวนและเหตุวนเวียน ปนเป็นเข้ามาอีก ให้เรารีบเปลี่ยนวิธีคำนวณดังนี้ คำนวณให้เลยปกครองเหตุสกัดธาตุสกัดธรรม ทะเลเหตุสิ้นเชื้อของธาตุเลยธรรมเลย แลบลั่นเสียครู่หนึ่ง จากนั้นคำนวณให้เลยเหตุวกวนทำวนเวียน เลยเหตุปกครองย่อย เลยเหตุปกครองใหญ่ ทะลุเหตุวกวนทะลุเหตุวนเวียน แลบลั่นคู่หนึ่ง จากนั้นรวมเหตุสกัดธาตุสกัดธรรม นำเหตุวกวนเหตุวนเวียน มารวมกันแล้วแลบลั่นดับละลายอีกครั้ง คราวนี้พิจารณาดูว่า รู้และญาณของเราคล่องตัวหรือฝืดช้า หากเกิดความคล่องตัวขึ้นให้รีบคำนวณแบบเลยไปใหม่ และคำนวณแบบสด สำทับเข้าไปอีก หากปรากฏว่ารู้และญาณยังฝืดไม่คล่องตัว วิชายังวกวนอยู่ ให้รีบคำนวณใหม่ เพื่อจัดการกับเหตุสกัดธาตุสกัดธรรม เหตุวกวนเหตุวนเวียนให้พิสดารกว่าเดิมอีกคือ เลยเหตุธาตุตรัสรู้ธรรมตรัสรู้ ของสกัดธาตุสกัดธรรมเลยต้นกลางปลายอ่อนแก่หยาบละเอียด ของ แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์ ของสกัดธาตุสกัดธรรม เลยธาตุตรัสรู้ธรรมตรัสรู้คำนวณไปเท่าไหร่ ธาตุคำนวณธรรมคำนวณไม่ซ้ำกันเลยแล้วรวมเป็นหนึ่ง เลยเหตุวกวนเหตุวนเวียนเท่าไหร่ต้นกลางปลายอ่อนแก่หยาบละเอียดเถาชุดชั้นเป็นต้น เลยต้นสุละเอียดกลางสุละเอียด ปลายสุละเอียด เหตุวนเหตุเวียนเหตุวกวนรวมเป็นหนึ่ง รวมหนึ่งทั้งหลายมาแลบลั่นดูใหม่ทำไปจนกว่ารู้ญาณของเราไม่วกวน จนกว่าเราจะคำนวณได้คล่องตัวเสร็จแล้วจึงตั้งธาตุธรรมแล้วคำนวณต่อไป นี่เป็นเพียงตัวอย่างกรณีที่มีเหตุอื่นมาสกัดการคำนวณของเรา ยังมีวิธี ในแนวอื่นอีกมาก ขอแต่ว่าตั้งข้อสังเกตไว้ให้ดี ว่าเขาได้เอาเหตุอะไรมาขัดขวางการคำนวณของเรา เราก็แก้ไปตามนั้นทุกอย่างมันต้องแก้กันได้ ขอเพียงแต่ช่วยกันคิดเท่านั้น มีกรณีว่ารู้และญาณทัศนะของเราจะเข้าไปไม่ได้ เดินวิชาไม่ได้วิชาของเราทะลุไปไม่ได้ เราหมดโอกาส แลบลั่นเป็นต้นกรณีอย่างนี้ให้คำนวณข้ามธาตุข้ามธรรม ข้ามขั้นข้ามตอนข้ามไปแล้วเท่าไหร่คำนวณ รวมมาแลบลั่นเป็นต้นดูบ้าง วิธีทำเป็นดังนี้ หนึ่ง ข้ามธาตุข้ามธรรมข้าม เหตุข้ามในข้ามสอง ข้ามเหตุของการข้ามอดีตปัจจุบันอนาคตสามคำนวณให้เลยข้อหนึ่งและข้อสอง สี่นำข้อหนึ่งและข้อสามนำมารวมเป็นหนึ่ง แล้วแลบลั่นเป็นต้นต่อไป ระลึกชาติลบ หนึ่ง สุดเหตุการณ์อดีตปัจจุบันอนาคต สอง สุดเหตุบุพเพเป็นต้น เหตุจตุปาเป็นต้น เหตุอาสวะขยาน สุดเหตุตั้งธาตุ ประกอบธรรม สาม ก่อนเหตุตั้งธาตุ ก่อนเหตุประกอบธรรมเป็นต้น เป็นตัวอย่างให้ท่านคิดทำวิชาเอง ลำดับ วิชาของวันที่ สิบหก สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เพื่อแสดงว่าวันนี้จะเดินวิชาอย่างไร หนึ่ง คำนวณไปให้ถึงสิ้นเชื้อ เหตุเลยรู้เลยญาณ เหตุสุดธาตุสุดธรรม เหตุรับรู้รับญาณ สอง เจาะเข้าไปในเหตุดังกล่าวนั้น เหตุตัดตอนเป็นต้น เหตุสกัดรู้สกัดญาณเป็นต้น แล้วรวมเป็นหนึ่ง สาม จากนั้นเจาะเข้าไปในเหตุ หลบรู้หลบญาณ หนีรู้หนีญาณ คำนวณไปแล้วรวมเป็นหนึ่ง สี่ จากนั้นเจาะเข้าไปในเหตุ ถอยธาตุถอยธรรม คำนวณเสร็จแล้วรวมเป็นหนึ่ง ห้า จากนั้นเจาะเข้าไปในเหตุ ลองธาตุลองธรรม ลองเหตุธาตุลองเหตุธรรม เหตุลองนิพพานภพสามรวมกัน คำนวณแล้วรวมเป็นหนึ่ง หก จากนั้นเจาะเข้าไปในเหตุ ซ่อนธาตุซ่อนธรรม เหตุซ่อนเหตุมีเท่าไหร่ คำนวณ ให้ครบ เจ็ด จากนั้นคำนวณเข้าไปในเหตุ สอดรู้ลอดญาณทัศนะนิโรธสมาบัติเป็นต้น แปด จากนั้นเดินวิชา พิสดารทะลุธาตุทะลุธรรม รัดรู้ละญาณทัศนะ เร่งรู้เร่งญาณทัศนะ ย่นรู้ย่นญาณทัศนะ และอีกหลายๆ สกัดเหตุพิสดาร สกัดเหตุพิสดารธาตุ เหตุพิสดารธรรม กอไก่ให้เลยเหตุหลบรู้หลบญาณทัศนะ ขอไข่ให้เลยเหตุธาตุพิสดารธรรมพิสดาร คอควายให้เลยเหตุหนีรู้หนีญาณทัศนะ เก้า จบขั้นตอนนี้แล้วก็คำนวณให้ครบสิบเก้าแต่อย่าให้เป็นขั้นเป็นตอนนิโรธว่าอย่างไรก็ทำไปตามนั้นเลย ป้องกันมารจับทางวิชาของเรา ที่ยกมานี้ เป็นบันทึกเตรียมทำวิชาเมื่อ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ท่านอาจไม่เข้าใจผู้เขียนยกมาเพื่อ พิจารณาว่าการจับตัวการสำคัญนั้น กว่าจะได้ตัวเข้ามาดับต้องคิดวิชามากมายเหลือเกิน หากไม่ทำอย่างนี้เราไม่พบตัวการเด็ดขาด ถึงแม้เราจะวางแผนอย่างดี แต่เมื่อทำวิชาจริงจะทำไม่ได้ตามที่เราเตรียมบันทึกข้อมูลไว้ ส่วนบันทึกเหตุการณ์และบันทึกความรู้ขณะนี้ไม่ทราบว่ากี่เล่มแล้ว ที่นำมาปรารภกันนี้เป็นส่วนน้อยเหลือเกิน แต่เขียนเต็มที่ก็อาจจะทำได้ เพราะเรื่องราวมันยาว ส่วนแต่ลึกล้ำและล้ำลึก ทางที่ดีหากได้อ่านบันทึก จะเข้าใจมากกว่านี้ เหตุทุกข์เหตุสมุทัยจะว่าไปแล้วที่เราทำวิชาลบอยู่ทุกวันนี้ ก็เพื่อจับตัวการทุกข์และสมุทัยมากำจัดให้ได้นั่นเอง เพราะทุกข์และสมุทัยแฝงอยู่ในทุกเรื่อง ทั้งในขันธ์ อายตนะ อินทรีย์ ปฏิสุบาทธรรม และในอะไรทั้งหลายทั้งปวง ทางฝ่ายเราเอานิโรธและมรรคเข้าสู้ กล่าวโดยย่อคือเป็นการต่อสู้ระหว่างทุกข์สมุทัยกับนิโรธมรรคนั่นเอง ต่างฝ่ายต่างมีตรัสรู้ ต่างฝ่ายต่างมีปิฎก ต่างฝ่ายต่างมีวิชา ต่างฝ่ายต่างคิดวิชามาสู้กัน และต่างก็ล่าอาณานิคมเพื่อยึดอำนาจปกครองไปทั่ว ฝ่ายที่ชนะคือฝ่ายที่ยึดอำนาจปกครองได้หมด หากนิโรธมรรคยึดอำนาจได้หมด จะเป็นสุขกันทั้งหมด ทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรม แต่ถ้าทุกข์สมุทัยยึดอำนาจปกครองได้จะเดือดร้อนกันทั้งหมด ทั้งทางโลกและทางธรรม เท่าที่เราสังเกตดูจะเห็นว่านิโรธมรรคฝีมืออ่อนไป จนกระทั่งปรารภกันว่าอะไรทั้งหลายทั้งปวงล้วนไม่เที่ยง เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ส่วนทางด้านทุกข์และสมุทัยฝีมือเขายอดเยี่ยมมาก ทุกอย่างเป็นไปตามประกาศสิทธิ์ของเขา ไว้ว่าอะไรจะต้องแก่เจ็บตายทั้งนั้น เกิดขึ้นแล้วต้องดับไปในที่สุด ไม่มีใครมีวิชาไปดับเขาได้เลย เขาเป็นเจ้าโลก เป็นเจ้าของธาตุเจ้าของธรรมตลอดมา ความเก่งกล้าสามารถของเขาไม่มีใครไปลูบคมเขาได้ แม้พระศาสดาตรัสรู้ธรรมวิเศษ เขาก็มาเขียนหลักสูตรไว้ให้ว่าตรัสรู้ได้แค่นั้น เกินนั้นไม่ได้ พอพาชนมายุเดืองญาณทัศนะ เขาก็มาอาราให้เข้านิพพาน พอที่จะตรัสรู้อะไรเพิ่มเติมอีก ก็เป็นอันไม่ได้ เขาบังคับให้เข้านิพพานเสียแล้ว แต่เห็นว่าเขาบังคับได้หมด ดังนั้นการคำนวณต้องคำนวณถึงเรื่องต่อไปนี้หนึ่งเหตุการณ์อดีตปัจจุบันอนาคต ย้อนไปถึงเหตุตั้งธาตุประกอบธรรมของทุกข์สมุทัย สองเหตุวิชาคือ บุพเพนิวาสานุติสยาน จตุปาตสยาน อาสวะยะขยาน ทบทวนดูสิว่าวิชาอาสวัคยานไปตกหล่นอยู่ที่ไหน มารเขาไปดับไว้อย่างไร สามเหตุตรัสรู้เป็นเพราะอะไรจึงตรัสรู้ได้เพียง แปดหมื่นสี่พันธรรมขันธ์แต่ตรัสรู้มากกว่านั้นไม่ได้เป็นเพราะอะไรจะต้องมีเงื่อนงำอะไรแน่ๆ สี่ เหตุประสูติตรัสรู้แสดงธรรมจักรปรินิพพานมารเขาทำวิชาดักไว้ในเหตุเหล่านั้น ตั้งแต่ก่อน ประสูติก่อนตรัสรู้ก่อนแสดงธรรมจักรก่อนปรินิพพานห้าอายุธาตุอายุบารมีของทุกข์และสมุทัยมีความเป็นมาอย่างไร ได้ตั้งธาตุประกอบธรรมไว้ ตั้งแต่ครั้งใดทั้งทุกข์และสมุทัยต่างมีปิฎก แปดหมื่นสี่พันธรรมขันธ์เหตุใดปิฎกของเขาจึงละเอียดนัก เขามีอยู่เท่าไหร่ แปดหมื่นสี่พันธรรมขันธ์แต่เรามีเพียง แปดหมื่นสี่พันธรรมขันธ์เท่านั้น จะสู้กันได้ อย่างไร มันจะต้องมีเงื่อนงำอะไร ให้ทบทวนไปถึงปกครองของปิฎกด้วย หก ธาตุธรรม ธาตุแท้ธรรมแท้ของทุกข์สมุทัยคืออะไรอยู่ที่ไหน ทำอย่างไรเราจึงไปถึงธาตุแท้ธรรมแท้ของเขา เราเจอตัวปลอมของเขาอยู่เรื่อย คำนวณเท่าไหร่ไปไม่ถึงตัวจริง เป็นปัญหาที่เราต้องตึกนึกตองตลอดเวลา เจ็ด เรื่องการคำนวณเป็นเรื่องใหญ่มาก เราจะต้องพิจารณาให้รุดหน้าเราทำเต็มขีดความสามารถแล้วหรือยัง ดังนั้นเรา จึงต้อง พิจารณากันให้มากๆ